สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะไปเดินตลาดเช้าที่มาเลเซียครับ ไปดูกันครับว่ามันเหมือนตลาดบ้านเราไหมครับ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
Yes, sir.
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวและฝันใฝ่
We go.
ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า
Hey, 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 hey,
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา
That's right.
ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
Check.
ก็ลองดู ลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์ และเตรียมตัวพร้อมทะยาน GPS จุดมุ่งหมาย นั่นคือสุดจักรวาล ส่งจูบ goodbye my mama และ say goodbye to earth แล้วปาดน้ำตาออกจากแก้ม No matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one is for your soul รางวัลที่จะได้รับ นั่นคือความเพียวที่จะเคี่ยว the whole world เตรียมพร้อมเดินทาง if you with me อีกแค่ไม่กี่อึดใจ จุดระเบิดขึ้นมาติดแล้ว ถ้าคุณนะพร้อมก็พร้อมจะไป
ชูมือขึ้น
เอ้ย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 
One, two, one, two.